กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่จริงอ่ะคลิปหน้าผมจะลง RoV ใช่ไหมล่ะ วันนี้ผมคิดว่ามาสุ่มประตูมังกรดีกว่าใช่ไหมประตูมังกรทองก่อนท่านผู้ชมนะเพชรเนี่ยเพชรผมมีเพชรอยู่ประมาณ10เม็ดนะผู้ชมนะผมหามาจากล็อบบี้นี่ ที่แบบเตรียมตัวของโหมดทั่วไปท่านผู้ชมนะที่แบบ ประจนภัยอ่ะเอาชีวิตรอดอ่ะให้เป็นที่หนึ่งอ่ะท่านผู้ชมนั่นแหละผมหามาประมาณ10เม็ดท่านผู้ชมนะดูซิว่าเราจะได้อะไรท่านผู้ชมนะของ skin นะครับ skin แพ็คอะไรอ่ะของผู้ชายแล้วก็ ice wall นะครับผู้พิทักษ์ความตายท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะ ผมจะเลือกอันขวาท่านผู้ชมนะเป็นกำลังใจผมด้วยว่าผมจะได้เปล่าท่านผู้ชมแต่ถ้าไม่ได้ ผมจะหาเพชรมาให้ได้ท่านผู้ชมนะผมต้องพยายามท่านผู้ชมนะเป็นกำลังใจผมด้วยท่านผู้ชม Let's do it ไป
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ไม่ โอ้โหมันอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่อีกข้างนึงอะฮะ โอ้ท่านผู้ชมจบเลย